ปกติกล้วยมันมีกี่เครือ
ปก
แล้วปกติกล้วยหอมมันก็ออกเครือเดียวอ่ะ
ค่ะ
เครือเดียวครับ ครับงวดที่แล้วเป็นไง
โอ้มีสองยอดด้วยเนี่ย
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ
เจ็ดหวีอ่ะทางนี้
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่
นี่กล้วยอะไร
กล้วยกล้วยหอมครับ
หอมทองปะ
กล้วยหอม
เหมือนไม่อยากออกวะ
เป็นร้อยเท่าไหร่ครับ
ทูบมาป่ะครับทูบมีทูบป่ะ
ใช่เปล่าฮัลโหล
ขอให้ออกไปดอก
กล้วยหอมค่ะ
ไหนโชว์โชว์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ไหนเลขอะไรบ้าง
ห้าหกสิบเองน้อยกว่า
น้อยกว่าใช่ไหม
มีเก้าไหนเก้าไม่มีลูก
ทูบขอกัน
ยกหายก็ดิ
หนึ่งสาม
ไม่มี มีติ้วไหม
หน้า
ร้อยยี่สิบ
ก็อีกเบอร์หนึ่ง
ไข่นะครบ
แม่ค้ามาตอน.